สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะเราก็มาพบกันกับแนวทางเนาะเลขดับนะคะ ทุกคนเลขดับของทางช่องนะคะ งวดก่อนนี้ก็มีหลุดหนึ่งสูตรนะคะ รู้สึกว่าดับสิบนะคะ จะเริ่มหลุดบ่อยนะคะ เริ่มหลุดบ่อยนะอ่ะได้สูตรเด็ดๆมาแล้วนะคะ ทุกคนคิดทั้งคืน <laughs> ปวดหัวมากนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอนะคะ เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ไม่สนับสนุนนะคะ ให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะคะ เอาไปหมานเอาไปเฮงเอาไปปังกันนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ ดูเป็นแนวทางกันก่อนก็ได้นะคะ ดับสิบนะคะ ดับหลักสิบบนเนาะที่หลุดบ่อยนะคะ เป็นสิบบน เพราะว่าสิบล่างเราอยู่แล้วค่ะ เรามาตรฐานแล้วนะคะ สิบล่างเราเราโอเคแล้วนะคะ ทุกคนนะคะ สิบล่างนี่ยังไม่หลุดสักงวดเลยนะคะ ทุกคนกี่งวดแล้วก็ไม่รู้นะคะสามสิบกว่างวดเนาะรู้สึกว่าสามสิบกว่างวดนะคะ ยังไม่หลุดสักงวดเลยนะคะสิบล่างนะคะสิบล่างนี่ได้มาตรฐานแล้วนะคะ เหลือสิบบนนี่แหละค่ะ เปลี่ยนสูตรใหม่นี่ขอให้จึ้งนะคะ โอ้จริงด้วยค่ะ สิบล่างนะคะ ป๊าด สามสิบเอ็ดงวดยังไม่หลุดเลยนะคะ ทุกคนสิบล่างเอาคือจึ้งแท้สูตรนี่ สิบล่างนะคะสามสิบเอ็ดงวดยังไม่หลุดนะคะ ที่โอเคเนาะที่มีมาตรฐานหน่อยนะคะ ส่วนสิบบนของเรานี่หลุดบ่อยนะคะแอดก็เลยเปลี่ยนสูตรนะคะ ทุกคนอ่ามาดูกันนะคะนี่ อันนี้นี่คือสูตรอันนี้นะคะ อันนี้คือเราใช้นะคะ เราใช้บนล่างด้วยกันเนาะแอดก็สังเกตมาสักพักนะคะกับ เอฟ ซี นี่แหละค่ะว่าคิดว่าเอาน่าจะใช้ด้วยกันได้นะคะ ก็เลยลองใช้ดูนะคะ แต่ว่ามันก็มีหลุดอยู่นะ เราเอาเราเอานี่ลงเนาะ อ่ะแต่ว่าต่อไปนี้นะคะ ใครจะใช้บนใช้ล่างก็พินิจพิจารณากันดูนะคะ ได้สูตรใหม่มาแล้วเจ๊งเป่งค่ะ เจ๊งเป่งค่ะ คิดโอ้ยเลิศสแมนแตงค่ะ แต่ว่ามาถึงเราไม่รู้จะเป็นยังไงนะคะ ทุกคนโอ้ยคิดย้อนหลังนะคะ เป๊ะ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 ขนาดเลยนะคะ ทุกคนไม่หลุดสักงวดนะคะ โอ้ยย้อนเป็นสิบยี่สิบงวดกับบอลลุดค่ะ ทุกคนมาดูกันนะคะ งวดนี้จะเป็นยังไงนะคะ เปิดตัวงวดแรกนะคะสำหรับสิบบนเออสิบบนเนาะสูตรใหม่นะคะ แต่ถ้าสูตรเก่านะคะ ใครจะใช้นะคะ เอฟ ซี ก็รู้สูตรกันอยู่แล้วเนาะเดี๋ยวแอดจะบอกนะคะ มาดูกันนะคะ ทุกคน งวดที่ผ่านมาเนาะอะไรก็เอาอยู่หมดนะคะ ยกเว้นสิบนะคะ มาดูกันนะคะ งวดนี้เนาะหลักสิบใช่ไหมคะ ที่มีปัญหาใช่ไหมคะ หลักสิบนะคะแอดก็เปลี่ยนสูตรใหม่ให้เลยนะคะ สูตรใหม่ให้เลยนะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่าสูตรเก่ายังจะเดินไหมนะคะ สูตรเก่ามัน โอ้ สามสี่งวดหลุดทีสามสี่งวดหลุดทีมันก็ถือว่าถี่นะคะ ช่วงนี้มันช่วงนี้มันหลุดถี่นะคะ เอามาเป็นตัวเด่นบ่ค่ะ เฮ้ยแล้วเอามาเป็นตัวเด่นดี เออ ถ้าจะหลุดบ่อยขนาดนี้นะคะ แล้วก็เอามาเป็นตัวเด่น เอ้ยง่วงนอนค่ะ เอามาดูกันนะคะ งวดนี้เนาะทุกคนนะคะ มาดูสถิติก่อนนะคะ เอาลืมให้เบิ่งนี่ มาดูสถิติก่อนนะคะ ดับสิบบนของเรานะคะ สูตรใหม่ค่ะ ทุกคนดับสิบบนของเราสูตรใหม่งวดประจำวันที่ สิบเอ็ด นะคะ สิงหาคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ให้ไปที่ดับเจ็ดนะคะ ให้ไปที่ดับเจ็ดอ่ะเปิดตัวงวดแรกนะคะ ดูเป็นทิศเป็นทางกันไปก่อนนะคะ ทุกคนอันตรายค่ะน่ากลัวนะคะ อันตรายอยู่จ้ะเปิดตัวนะคะนี่อ่ะเปิดตัวนะคะ งวดแรกอันนี้ก็หลุดนะคะ เราก็ ถอยค่ะหลุดแล้วก็ถอยค่ะเอาตัวเดียวไปก่อนค่ะ ทุกคนนะคะ ใครที่จะใช้ล่างก็พิจารณากันดูนะคะ เอาล่างเอาสิบเอาสิบล่างเนาะ มาทำเป็นสิบบนด้วยนะคะแล้วแต่ เอฟ ซี สิพิจารณากันเบิ่งเด้อจ้ะ เจ็ดค่ะงวดนี้ดับสิบเอ่อสูตรใหม่ค่ะ สูตรใหม่เลยนะคะ เอาและสูตรเก่าเลยแอดว่าสันถ้าสูตรเก่ามันยังเดินอยู่อยากรู้สูตรเก่าว่าสันสูตรเก่านี่แอดนี่ปล่อยสูตรไปตั้งนานแล้วนะคะ สูตรเก่านี่เนาะทุกคน เหมือนหน้าจอแอดจะเป็นมัวมัวหรือเปล่าทุกคน หรือว่าชัดเจนอยู่นะคะ ทุกคน หรือว่าตาแอดไล่ฝ่าฝ่ามุยอมรับยอมนอนเนาะสูตรเก่านะคะ เอาหลักหน่วยกับหลักสิบบนนะคะ บวกกันนะคะ นี่เจ็ดบวกหนึ่งนะคะนี่เนาะเอ้ย หกหนึ่งเจ็ดนี่เนาะ อ่าเจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปดนะคะ ก็ดับสิบแปดเนาะ ก็เอาอยู่นะคะ สี่บวกสองนะคะเป็นหกนะคะ ก็ดับเจ็ดเอ้ยดับหกนะคะ ก็ออกสี่เจ็ดสามนะคะงวดนี้นะคะเจ็ดบวกสามค่ะ เจ็ดบวกสามนะคะ เท่ากับศูนย์นะคะทุกคนเจ็ดบวกสามเท่ากับศูนย์นะคะ ก็มาเต็มเต็มค่ะ เข้าเต็มเต็มเลยนะคะ ทุกคนนะคะ เข้าเต็มเต็มเลยนะคะ ทุกคนก็เลย เอ๊ะน่าจะไม่ได้แล้วล่ะค่ะ หลุดทีเกินนะคะสำหรับสูตรนี้นะคะ สำหรับสูตรนี้นะอ้าว นี่นะคะ ทุกคนนะคะ แอดให้ไปที่ดับเจ็ดเนาะทุกคนเนาะให้ดูสถิติไปด้วยเลยนะคะ จะได้รู้นะคะ มาดูดับหน่วยบนของเรานะคะ ดับหน่วยบนนะคะ ดับหน่วยบนของเรานะคะ ทั้งสองสูตรนะคะ สูตรใหม่สูตรเก่านะคะ สูตรใหม่สูตรเก่านะคะ เอานี่เนาะ สูตรเก่านะคะ ให้ไปที่ดับหกนะคะ สูตรใหม่ให้ไปที่ดับเก้าค่ะ อันนี้เป็นหน่วยบนค่ะทุกคนแคปเลยค่ะ ตัวนี้จะมีสถิติให้ดูด้วยนะคะ บางท่านบอกว่าไม่จำเป็นไม่สำคัญว้ายสำคัญเด้อค่ะสำหรับพวกแอดค่ะ เราจะได้รู้ทิศรู้ทางว่าเราจะน่าใช้ดับไหมนะคะ ทุกคน เราจะใช้ดับเราจะโอเคไหมนะคะ เพราะว่าสมาชิกเราก็เข้ามาใหม่เรื่อยๆนะคะ เอฟ ซี ก็ติดตามใหม่เรื่อยๆว่าซานแมนบ่ล่ะค่ะ โอ้จบคลิปนี้นะคะ ขออนุญาตไปนอนก่อนนะคะ ยังไม่ได้นอนเลยค่ะทุกคน ยังบ่ทันละนอนพู้นล่ะค่ะ เจอกันคืนนี้นะคะ ชุดสรุปนะคะ ขออนุญาตไปหลับไปนอนก่อน ทำไม่ไหวแล้วค่ะ ที่เหลือค่อยว่ากันนะคะ เอานี่นะคะ ดับสิบล่างนะคะ ดับสิบล่างให้ไปที่สอง สามนะคะ ของแอดสองของ เอฟ ซี สามค่ะ อ่ะ ตามนี้เลยนะคะ ดับสิบล่างของเรานะคะ ดับสิบล่าง สามสิบเอ็ด งวดยังไม่หลุดนะคะ สามสิบเอ็ด งวดยังไม่หลุดค่ะ เราใช้งานจริงนะคะ อีหลีได้นี่ <laughs> บ่ได้ตัวได้ค่ะ สามสิบเอ็ด งวดยังไม่หลุดค่ะ อ่า ขอให้อย่าหลุดนะคะ เดินดีต่อนะคะ ไปต่อค่ะ ไปต่อ สิบล่างค่ะ สิบล่างนะคะ ของแอดสองของ เอฟ ซี สามนะคะ เพิ่นก็ให้สูตรมาเนาะ แอดก็ขอบคุณนะคะ อ่า จะเป็น จะมีสูตรไหนหลุดไหมเนาะนะคะ วันนี้นะคะ ก็ขออย่าให้หลุดนะคะ วันจันทร์นี่ขอให้เอาอยู่ทุกสูตรเลยนะคะ อย่ามีสูตรไหนหลุดนะคะ เพราะว่าเหมือนสูตรมันก็เริ่มครบเวลา มัน มันเริ่มทยอยหลุดนะคะทุกคน เพราะเราใช้กันมายาวนานแล้วนะคะ อันนี้หลักร้อยก็ให้ดูไปแล้วเนาะ แอดก็เริ่มทยอยทำแนวทางแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวเจอกันกับชุดสรุปคืนนี้นะคะ อ่ะ นี่นะคะ สรุปรวมนะคะ ทุกสูตรนะคะ ตำลาวรวมดับนะคะ หกคู่ล่างไม่มาด้วยกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง สอง สาม สาม สอง สาม หนึ่ง หนึ่ง สาม นะคะ หกคู่บนไม่มาด้วยกันนะคะ สาม สี่ ห้า นะคะ สาม สี่ สี่ สาม นะคะ สาม ห้า ห้า สาม นะคะ สี่ ห้า ห้า สี่ นะคะ ทุกคนรวมดับปักหลักนะคะ ดับหน่วยบน หก เก้า ดับสิบบน เจ็ด นะคะ คือสูตรใหม่ของเรานะคะ ดับหลักร้อยแปดหนึ่งนะคะ ดับล่างนะคะ สูตรของ เอฟ ซี นะคะ ให้ดับสามของแอดให้ดับสองนะคะ ใครที่จะใช้บนใช้ล่างนะคะ ก็พินิจพิจารณากันดูนะคะ แต่ว่าแอดให้ตัวเดียวก่อนนะคะ เพราะว่าช่วงนี้สูตรมัน สูตรมันแอดกลัวเอามาใช้ด้วยกันแล้วมันหลุดอีกนะคะ เหมือนศูนย์นะคะ มีงวดไหนที่แอดเอามาใช้งวดที่มันออกศูนย์อ่ะ มันก็ยังหลุดนะคะ แต่ว่านานๆมันเพิ่งจะหลุดนะคะ สามสิบกว่างวดเพิ่งจะหลุด ขอเอาแอดเอา เอาสิบล่างไปใช้สิบบนนะ <laughs> เอาสิบล่างไปใช้สิบบนเลยเจอแจ็คพอตเลยนะคะ แอดให้ตัวนี้ก่อนนะคะ เพราะว่าสิบบนเรามีปัญหาอยู่นะคะ ขอให้มันผ่านงวดนี้ไปได้ก่อนนะคะ ที่เหลือค่อยว่ากันนะคะ ว่ากันไปตามสถิติเลยเนาะทุกคนเนาะ อ่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดลาไปก่อนเด้อ ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปังนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ โชคดีกับแนวทางที่ทางช่องนำเสนอไปเด้อ อ้าว นี่สติสตังนะคะ สติสตังนี่เนาะ เราก็ทำให้นะคะ ทุกคนนี่เนาะ อ่ะ ลองดูนะคะ เปิดตัวงวดแรกนะคะ ทำย้อนหลังเป็นร้อยงวดมันก็เอาอยู่ค่ะ สูตรนี้นะคะ นาชิจึ้งแล้วล่ะค่ะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ โชคดีจ้า ถ้าเป็นสูตรเก่านะคะ งวดหน้าจะดับที่หลักสิบสามนะคะ เห็นบอกเจ็ดบวกเจ็ดบวกสามเป็นศูนย์ เอ่อ สามบวกศูนย์เป็นสามใช่ไหมคะ งวดหน้าถ้าเป็นหลักสิบ เอ่อ สูตรเก่านะคะ มันจะให้ดับสามนะคะ แต่งวดนี้ดับเจ็ดอันตรายอยู่นะคะ โอ้ย กลัวมาออกสื่อแล้วกลัวมัน เปลี่ยนทิศเปลี่ยนทางนะคะดูเป็นแนวทางกันไปก่อนนะคะ ดับตัวนี้ใช้ดับตัวอื่นกันไปก่อนนะคะอ่ารอดูก่อนงวดนี้ไปได้แล้วค่อยใช้งานนะคะ ทุกคนนะคะ แต่ว่าสถิติย้อนหลังมันก็จึ้งอยู่ค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะ ขอให้โชคดีกับทุกแนวทางที่ทางช่องนำเสนอเด้อสวัสดีค่ะ โชคดีจ้า